สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสรุปผลยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟนัดที่สองนะครับแล้วก็สรุปทีมที่เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายยูโรปาลีกนะครับเดี๋ยวจะมีทีมไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ผลยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟนัดที่สองนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับนาโปลีแพ้กับบาร์เซโลนาสองประตูต่อสี่ผลรวมทั้งสองนัดนะครับเป็นทางบาร์เซโลนาที่เข้ารอบไปในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับด้วยผลรวมสกอร์ห้าประตูต่อสาม คู่ที่สองนะครับเรนเจอร์เสมอกับดอร์ทมุนด์สองประตูต่อสองแต่ผลรวมทั้งสองนัดนะครับเป็นทางเรนเจอร์ที่มีผลสกอร์รวมดีกว่าหกประตูต่อสี่ทำให้เรนเจอร์เข้ารอบไปนะครับ คู่ที่สามนะครับบาก้าชนะเชอริฟสองประตูต่อศูนย์ทำให้เสมอกันทั้งสองนัดสองประตูต่อสองจึงต้องยิงจุดโทษเป็นการตัดสินนะครับทำให้บาก้าชนะจุดโทษเชอริฟสามประตูต่อสองเป็นทางบาก้าที่เข้ารอบไปนะครับ คู่ที่สี่เลอันเบติสเสมอกับเซนิตศูนย์ประตูต่อศูนย์ผลรวมสกอร์ทั้งสองนัดเป็นทางเลอันเบติสที่ผลรวมสกอร์ดีกว่าที่สามประตูต่อสองทำให้เลอันเบติสเข้ารอบไปนะครับ คู่ที่ห้าโอลิมเปียกอสแพ้กับอัตตาลันตาศูนย์ประตูต่อสามผลรวมสกอร์ทั้งสองนัดอัตตาลันตาผลรวมสกอร์ดีกว่าที่ห้าประตูต่อหนึ่งทำให้อัตตาลันตาเข้ารอบนะครับ คู่ที่หกเลอันโซเซียดัด แพ้กับไลซิกหนึ่งประตูต่อสามผลรวมสกอร์ทั้งสองนัดไลซิกผลรวมสกอร์ดีกว่าที่ห้าประตูต่อสามทำให้ไลซิกเข้ารอบนะครับ คู่ที่เจ็ดดินาโมซาเกร็บชนะเซบีย่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ผลรวมสกอร์ทั้งสองนัดเซบีย่าเป็นฝ่ายที่ผลรวมสกอร์ดีกว่าที่สามประตูต่อสองทำให้เซบีย่าเข้ารอบ คู่ที่แปดลาซิโอเสมอกับปอร์โต้สองประตูต่อสองแต่เป็นทางปอร์โต้ที่ผลรวมสกอร์ดีกว่าที่สี่ประตูต่อสามทำให้ปอร์โต้เข้ารอบนะครับ และนี่คือการสรุปทีมในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายยูโรปาลีกนะครับ ในการจับฉลากจะแบ่งออกเป็นสองโถนะครับคือโถหนึ่งแชมป์กลุ่มจากรอบแบ่งกลุ่มและโถที่สองนะครับทีมที่ชนะจากรอบเพลย์ออฟโดยการจับฉลากจะจับกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ โดยโถที่หนึ่งนะครับจะมีแฟรงก์เฟิร์ต กาลาตาซาราย เลเวอร์คูเซ่น โอลิมปิกลียง โมนาโก สปาร์ตัสมอสโก เวสต์แฮมยูไนเต็ด เลสตาเบลเกรดนะครับ ส่วนโถที่สองจะมีบาร์เซโลนา เลอันเบติส อัตตาลันตา ปอร์โต เซบียา เรนเจอร์ ไลซิก และก็บาก้านะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือการสรุปผลยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟและก็สรุปทีมทั้งหมดนะครับที่เข้ารอบยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆล่ะครับอยากให้ทีมใดเจอกับทีมใดอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ